ผมก็เพิ่งได้นิตยสาร Time เล่มล่าสุดที่มี Person of the Year นั่นแหละครับ เพราะว่าได้ยินข่าวล่ำลือมานานแล้วล่ะว่าทรัมป์ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ ทั้งๆที่ได้เป็นบุคคลแห่งปี เพราะว่าทรัมป์ บอกว่าไม่ควรจะเรียก Person of the Year ควรจะเรียก Man of the Year เพราะเขาเชื่อในเรื่องของความเป็น Man แต่ว่า Time บอกว่า Person จะได้เป็นทั้งผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้ทรัมป์บอกว่านี่แหละเป็นปัญหาของวงการสื่อหลักที่กลัวว่าใช้คำนั้นคำนี้แล้วจะไม่เหมาะสมคนจะวิพากษ์วิจารณ์ แต่ว่ามีคนวิจารณ์ที่น่าสนใจกว่านั้นครับ ไม่ทราบว่าทรัมป์เองคิดหรือเปล่า แต่เขาบอกว่าผมให้ดูภาพนะครับ ว่าทำไมจึงมีคน ที่น่าสนใจนี่ครับปกไทม์เมื่อล่าสุดเนี่ยก็บอกดูอะไรก็ดีหมดนะไทม์ก็บอกว่าเขาเป็น Person of the Year แปลว่าเป็นบุคคลแห่งปี เป็นบุคคลที่สร้างข่าวคราวเกลียวกราวทั่วโลก ไม่เคยมีประวัติศาสตร์ในการเลือกตั้งครั้งไหนที่คนไม่เคยมีประสบการณ์การเมืองเลยเนี่ยสามารถชนะเลือกตั้ง ชนะคนเก๋าอย่างฮิลลารีคลินตันได้ แต่ว่ามีคนไปกระซิบทรัมป์ครับบอกว่าดูให้ดีนะ Time เนี่ยแอบซ่อนอะไรไว้ เขากำลังบอกว่าคุณน่ะ มีเขา ดูให้ดีนะครับคำว่าเขาตรงเนี้ย ถ้าคนที่คิดหาเรื่องก็จะบอกว่านี่ไงเขาหนึ่งเขาที่สองทรัมป์ดูดีไหมดูขึงขังดีนะ แต่ว่าดูให้ลึกแล้วเนี่ย Time ใส่เขาให้ด้วย เพราะว่า Time กับทรัมป์ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ทรัมป์ก็ไม่ค่อยถูกกับสื่อที่เป็นสื่อหลักเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็น New York Times CNN Washington Post แต่ว่าที่ทรัมป์ โกรธ ไม่พอใจตรงนี้ครับ บอกว่าโดนัลด์ทรัมป์เป็น President of the divided States of America ประเทศนี้ชื่อทางการ the United States of America แต่ว่า Time บอกว่าบุคคลแห่งปีคนนี้ชื่อโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเป็น President แห่งสหรัฐอเมริกาที่ divided ที่แตกแยก ก็เป็นบทวิเคราะห์ที่มีมาตั้งแต่เลือกตั้งแล้วล่ะว่าเขาเนี่ยประเทศชาติอเมริกาแตกแยกกันมากกว่าทุกครั้งของการเลือกตั้งที่ผ่านมา ดูให้ดีครับ ถ้า ท่าน ดูลึกๆดูใกล้ๆ บอกผมด้วยครับว่าคุณเห็นว่าจริงไหมที่ Time เนี่ย ใส่เขาให้กับที่นักวิเคราะห์นักวิจารณ์ก็มองกัน เป็นเขาหรือว่าบังเอิญครับที่มาวางรูปทรัมป์ไว้ตรงนี้ และนี่คือรายละเอียดที่ทรัมป์มองทุกอย่างเกี่ยวข้องกับภาพพจน์ใครทำอะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่าไม่จริงใจไม่ซื่อตรง ไม่เชียร์กันแล้วก็ ไม่เป็นมิตรกันอย่างแน่นอน สวัสดีครับ